เธอสอนฉันร้องเพลงในสินพร
ไม่
เฮ้ย ช็อต feel อะ
<laughs> อ่ะทำไมทำไม
พี่เขินพี่เขินเขินอยู่ค้างเลยอ่ะ
เออ
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ฉากนี้ไงรักแท้มีอยู่จริง
อ่
อ่
ใน
า
า
Across the Sky เออเป็นฉากการออดิชั่นของฉลามไง
ค่ะ อ่า
ฉลามมาไดมอนด์น่ะกับเอิญเอิญ
เออ
เออ
น่ะนั่งอยู่ในเรือไง
เอ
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 อ
อเอออันนั้นน่ะเออเขิน
อ
แล้วอันเนี้ย
อันเนี้ย
อันนี้อันนี้มันเกินแล้วมันเกินเขินแล้วเออ
<laughs> แต่ว่าจะบอกเลยว่าซีนนี้นะละมุนมาก
อื
แล้วก็ได้
เออ
ม
รับเสียง คำชมเยอะมาก
ค่
ฮะ
หลังจากที่แบบถูกปล่อย
ะ
spoil ออกไป
อ่า
อ่ะงั้นนุ้ย spoil ต่อเลยดีกว่าไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ฮะ
ซ่อนตัวเองมานานเท่าไร จะไปกลัวทำไมความรัก สิ่งที่เธอไม่เคยรู้จักเลยสักครั้ง หากเธอลองมองมาให้ดี ฉันมีเธอในใจเท่านั้น แค่เพียงเธอเข้ามาใกล้กันก็จะเข้าใจ อาจไม่ดีราวกับเจ้าชาย อาจไม่คล้ายกับคนในฝัน แต่ก็พร้อมร้อนหนาวแทนเธอได้เสมอ จากกุมมือเวลาร้องไห้เช็ดน้ำตานี้ให้กับเธอ อยู่ปลอบใจไม่ยอมห่างไกลเธอได้รู้ รักแท้ยังมีอยู่จริง
จริงเหรอ
โอ้
เธอสอนฉันร้องเพลงในศิลปร
ครูคิม
ฉันเป็นอย่างนี้เลยฉันอยู่ในฉากด้วยฉันเป็นครูแต่ฉันแบบว่าอยากเป็นคุณหญิงกิรติขึ้นมา
เออ เออ เอออยากไปนั่งแทนเอิญเอิญหลายคนก็เป็นแบบนั้น
ล่องอายุได้เลยนะจะบอก
ฮะอ๋อ
ล่องอายุตามตัวละครเลย
อ๋อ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  เออเออเออใช่
แต่พี่บอยบอกว่านั่งเหอะนั่งไปนั่งไปนั่งไป
นั่งข้างนอก
นั่งออกไปข้างนอก
ก็อินอยู่ตรงนั้นแหละดีแล้ว
นุ้ยไม่นั่งข้างนอกหรออย่างนี้เลยแต่เนี่ยน่ารัก
เข้าใจเลยอ่ะ
พี่แจ็คดูสายตาเขาสิคุณผู้ชมดูสายตาเขาสิ
ไดมอนด์เขามีเสน่ห์เนาะ
เออเนาะ
เอิญเอิญเขาก็มีเสน่ห์เนาะ
ใช่แต่ฉันจะสนใจผู้หญิงทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่เท่าเทียม
อ๋อเอิญเอิญน่ะน่ารักอยู่แล้วไงแต่ว่าหลายๆคนก็แบบว่าเซอร์ไพรส์กับการแสดงของไดมอนด์ถูกไหมล่ะเพราะอันนี้เป็นเรื่องแรกของเขาเอิญเอิญน่ะแสดงมาหลายเรื่องแล้วไงเธอ
เอ อ
คือ
เข้าใจเปล่า
คืออยากอยากเห็นอีกสักเรื่องหนึ่งเลยอ่ะได้ไหม
โอ้โหโอ้โห
หลายๆเรื่องเลยใช่
เอ
โอ้โห
ป่ะโอ้ย
อ
ใครก็ได้มาห้ามแม่ยกสองคนนี้หน่อย
พี่แจ๊ค
ไม่ไหวแล้วตอนนี้
ทุกคนลงเรือค่ะ
เอ
อุ้ย
อ
นิ้วไปจิ้มเค้ก
นุ้ย แม่
ฉันอินหนักมาก
แล้วขอทิชชู่หน่อย
น้องน่ารักจริงคุณผู้ชม
เออ
ไปดูฉากนี้ก็ได้นะคะใน Netflix นะคะ
อ่า
Across the Sky และอย่าลืมและอย่าอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เออ
อืม
คือวันเสาร์นี้เนี่ยนะ
ฮะ
ค่ะ
หลังจากที่สกายรู้ความจริงแล้วใช่ไหม
ครับ
อืม
ว่าคนที่อ่ะพูดง่ายๆคนที่ทำให้พ่อเขาตายเนี่ย
ค่ะ
เออ
ก็คืออาแม็กซ์
อ่า
อ้าว แล้วจะเข้าการแข่งขันครั้งนี้ไหม
อืม
จะทำตามความฝันของตัวเองต่อไปหรือเปล่า
อ่า
สกายจะตัดสินใจยังไง
อืม
ติดตามต่อได้นะคะ เสาร์นี้นะ
เออ
อ่า
คะ อ๋อ
เมื่อสักครู่ฉากเมื่อสักครู่
คุณอ่ะแม่จ๋าทิชชู่มาละ
คุณผู้ชมบอกว่า
มีคอมเมนต์คอมเมนต์จากแฟนๆ
เดี๋ยวมีคอมเมนต์แฟนๆให้ดู
อืม
อ่ะไหนไหนไหนเอาคอมเมนต์ขึ้นมาเลยฮะ
ด้วย ไหนจ๊ะ
อ่านี
น่
ละครี่เวทีต้องเข้าแล้วไหมลูก
ไม่แต่นุ้ยบอกเลยนะ พอนุ้ยดูฉากนี้นะ แล้วตอนนั้นพี่บอยกำลังจะทำ waterfall นะ
ค่ะ
นี่
ก็คืออยากจะแนะนำตัวเองให้เป็นคุณหญิงกิรติ
ตัวเองอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วก็
อันนี้เขาบอกให้น้องไดมอนด์ไปเล่น
เขาบอกให้ไดมอนด์ไปเล่น
ก็หนุ่ยเล่นไปแล้ว
แล้วคุณ คุณเดี๋ยวไดมอนด์เป็นคุณหญิงกิรติได้ยังไง เขาต้องเป็นนพพรสิเธอ
หาคู่ให้ไดมอนด์เหรอ นี่ร้องดีมากสายตาดีมากยังไม่ทิ้ง
จริง
character เห็นไหมฮะ
ไม่ทิ้ง character ฉลามใช่ เพราะว่า
ตกตะลึงไปเลยนี่
เออในเรื่องเนี่ยฉลามเขาแบบว่า คือเขาก็ เขาอยากสื่อสารอ่ะเขาเป็นคนเขาเป็นคนบอกความรู้สึกตลอดอะไรอย่างเงี้ยเอ
และเห็นด้วยคุณผู้ชมนะ ที่บอกว่าคือเวลาฟังเขาร้องอะแล้วตั้งใจฟังเลยนะ
อ
เหมือนโดนสะกด
เออ
สะกด
สะกด เออ
นี่
แล้วแล้วตอนในในฉากเนี่ย คือเขาก็ร้องเสียงจริงออกมาด้วยอ่ะ
อืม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 
พี่ก็โดนตกแล้วตกอีกตกแล้วตกอีกไปอีกอ่ะ
เออ
อืม นี่นะมีการมีการนิดนึง
อ่ะ ครับ
อืม
อยู่ในบทนะ
อ่ะไป
แต่ว่าแบบ
อันนั้น
เอ๊ะ บทหรือชีวิตจริง
เ
อ้าว
เอ๊ะ
ออ
ยังไงอะเรา
มีให้เราต้องลุ้นอีกแล้วอ่ะ
เสาร์นี้นะคะคุณผู้ชม
ฮะ
เออ
Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันนะคะสองทุ่มสิบห้าทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูย้อนหลังได้ที่ Netflix โดยเฉพาะฉากนี้จะไปวนดูวนดูวนดู
เออได้เลย
ละมุนชอบอืม
ละมุนนีมาก